ให้สำเร็จ
วันนี้นะครับจักรพรรดินีมา
ผู้ใดก็ตาม
เทพระเปิดบล็อกให้
ที่ได้พระไป
ใครได้พระชุดนี้ไปร่ำรวยนะ
หากปรารถนา พระพุทธเจ้า ก็ขอให้สำเร็จ
คนรวยมาเทพระ
ขอให้พระ ป้องกันอันตราย ได้ทุกอย่าง
นี่เปิดบล็อกแรกของ
ทั้งทางโลก
สถานธรรมโรงเรียนพรหมปัญโญนะครับ
และทางธรรม ป้องกันรังสี
พี่กิฟมาทำให้นะครับ
นิวเคลียร์
เนี่ยครับแล้วก็ปาดเอาเนี้ยครับปาด
และรังสี ที่เป็นพิษทุกชนิด
ต้องให้เราปาดเอง
ก็ปาดเองก็ได้ครับ
ป้องกันโรคระบาด
ก็ก็อันนี้
หนูปาดไม่ค่อยเป็นนะไม่เคยทำเลยเนี่ย
ได้ทุกโรค
อ๋อไม่ก็รูดรูดเฉยๆ
ปาดยังไง รูดอย่างนี้เหรอ
เออ
ขอให้
อืม
รูดใช่รูดก็คือรูดให้เนื้อ
พระ
อ่าเหลือ
แผ่บุญ
ให้เนื้อใช่ให้เนื้อพระ
ก็จะเหลือก็ปล่อยทิ้งอ่ะ
เข้าวิมาน
พอดีก็คือเหมือน เหมือนรูดให้เนื้อพระพอดีจะได้
ปรับภพภูมิ
ปรับภพภูมิ
ไม่เกินนะครับ
ได้เอง
แล้วก็น้ำพวกน้ำที่อยู่ข้างบนอ่ะมันก็จะโดนลากไปด้วย
อัตโนมัติ ตลอดเวลา
ก็รูดไปรูดมาหลายๆรอบอะครับ
ตลอดกาลทุกเมื่อ
ตลอดกาลทุกเมื่อ
ไล่น้ำทิ้งอะไรเงี้ย
ตลอดระยะทางไม่ประมาณได้
ใครได้เห็นคลิปนี้แสดงว่ามีบุญสัมพันธ์นะอธิษฐานไปพร้อมกันเลยนะ
เมื่อใดก็ตาม ที่มีผู้สวด
น้อมมาฝากกระแสไว้
ไม่ไม่ต้องกดแรงครับเหมือน
จักรพรรดิ หรือไตรสรณคม
ลากๆให้
ไตรสรณคม
ให้เหมือนเอาให้เห็นพระ
หรือทำความดี
หรือทำความดี
แยก
ก็ขอให้แสงสว่าง
ก็ขอให้แสงสว่าง
บ้างอะไรเงี้ยใช่
จงมาปรากฏ
จงมาปรากฏ
ที่พระ
กดหน่อยก็ได้ครับ
ที่พระ
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
อันนี้ กดนิดนึงกดเบาๆไว้
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ทำการสร้าง
ได้ทำการสร้าง
และปิดทอง
และปิดทอง
ทั้งหมดนี้
ทั้งหมดนี้
ขอให้หลวงปู่ดู
ขอให้หลวงปู่ดู
ก็
หลวงตาม้า
หลวงตามา
ช่วยอัญเชิญ
ก็ดูดูว่าชอบแล้วก็โอเคครับแค่นั้นเอง
ช่วยอัญเชิญเขย่าหน่อยพี่
โอปปาติกะ
เพราะว่าเพราะว่าส่วนที่เป็นปูนอ่ะ
ภพภูมิ
อันไหนเชื่อมกันอ่ะเดี๋ยวตอนแห้งก็จะเป็นปูนเชื่อมกัน
ทั้งหมด ทุกผู้ทุก
คือ
เขย่าหน่อยพี่เขย่า
นาม
ส่วนใหญ่จะปาดจะปาดแห้ง
ไล่ เขย่าไล่ลมหน่อย